3 2 1 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ก็มาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องโอมมินิไบค์ Channel นะครับ
Channel
รวมคลิปวิธีการซ่อมรถกอริล่ามังกี้นะครับ วันนี้นะครับผมมีคำถามนะครับจากเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะรวมคำถามเนี่ยไว้ในคลิปเดียวเลยนะครับ ปัญหาต่างๆนะครับในการใช้รถกอริล่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากคำถามแรกนะครับ
ค่ะคำถามที่หนึ่งนะคะ สตาร์ทติดยากตอนเช้าค่ะ
สตาร์ทติดยากตอนเช้านะครับ ปัญหานี้นะครับหลักๆจะเกิดจากคาบูนะครับ ตัวคาบูของรถนะครับ คาบูเราจูนดีไหมนะครับ ถ้าคาบูเราจูนไม่ดีนะครับสตาร์ทตอนเช้ามันจะติดยากนะครับ อันดับที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวาล์วนะครับ ถ้าวาล์วยันนะครับวาล์วรถอย่างเงี้ยมันยันนะครับ มันทำให้สตาร์ทติดยากนะครับ ก็มีส่วนนะครับไอ้ตรงนี้ถ้าวาล์วยันเนี่ยผมเคยสอนไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจก็ต้องให้ร้านเขาเช็คให้อีกทีนึงนะครับส่วนเรื่องวิธีการจูนคาบูนะครับ ผมเคยแนะนำไปแล้วในคลิปในช่องของผมนะครับ ลองไปหาดูนะครับ โอเคฮะ
ค่ะคำถามที่สองนะคะ รถมีอาการเดินเบาระดับค่ะ
เดินเบาระดับนะครับ อันดับนี้ก็อันดับที่2นี้นะครับ อันหลักๆก็อยู่ที่คาบูนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ จูนดีหรือยังนะครับ อันดับที่2ก็คือวาล์วยันวาล์วรั่วนะครับ ถ้าวาล์วรั่วทำให้รถมันเดินเบาดับได้นะครับ มันจะเดินเบาไม่ได้นะครับ ครับประมาณนี้
ค่ะสามนะคะ รถเร่งไม่ขึ้นค่ะ
รถเร่งไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่อันดับแรกนะครับ ให้เราไปดูที่ก๊อกน้ำมันก่อนนะครับ ว่าน้ำมันมันไหลลงมาดีไหมนะครับ มันไหลลงมาปกติไหมถ้าน้ำมันไหลลงมาปกตินะครับ ก็อยู่ที่คาบูอีกเลยครับรถหลักๆเลยอยู่ที่คาบูนะครับเร่งไม่ขึ้นอันดับที่3นะครับ ของสาเหตุนี้ก็คือวาล์วรั่วนะครับ รถจะเร่งไม่ขึ้นนะครับโอเค
ค่ะสี่ค่ะ ทำไมรถถึงมีควันดำคะ
ควันดำใช่ไหมครับ อาการนี้เกิดจากอาการวาล์วรั่วชัดเจนเลยนะครับ พอเวลาวาล์วมันรั่วเนี่ยนะครับ แล้วทีนี้น้ำมันเครื่องครับ มันเข้าไปในห้องเผาไหม้ได้นะครับ แล้วทีนี้มันก็จะไหม้นะครับ เหมือนกับเราเอาไฟแช็กครับ ไปลนน้ำมันเครื่องมันจะมีควันดำออกมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ
อืม แล้วห้าค่ะ ควันขาวล่ะคะ มาจากอะไร
ควันขาวนะครับ มาจากสาเหตุเลยหนึ่ง หลักๆเลยนะครับ คือลูกสูบเราหลวม
อืม
แหวนเราหลวมนะครับแหวนลูกสูบหลวมนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุนึงก็คือซีลก้านวาล์วนะครับซีลก้านวาล์วเรามันแข็งนะครับ มันเสื่อมน้ำมันเครื่องมันเข้าไปได้นะครับ มันก็เผาไหม้ ควันขาวก็ออกนะครับ ประมาณนี้
ค่ะ ข้อหกนะคะ เสียงเครื่องดังค่ะ
เสียงเครื่องดังนะครับ มันมีหลายสาเหตุมากนะครับ วาล์วหย่อนนะครับ ก็ดังได้ โซ่ราวลิ้นหย่อนก็ดังได้นะครับแหวนลูกสูบแหวนหลวมลูกสูบดิ้นได้ก็ดังได้นะครับการสูบอะไรประมาณนี้นะครับทำให้เครื่องดังนะครับ
ค่ะ แล้วก็คำถามที่7นะคะ สตาร์ทไม่เกาะค่ะ
สตาร์ทไม่เกาะสตาร์ทเท้า
ใช่ค่ะ สตาร์ทเท้าไม่เกาะ
สตาร์ทเท้า
หรือว่ามันวืด
ครับมันก็จะมีหลายสาเหตุนะครับส่วนมากจะเป็นที่ชุดคลัตช์นะครับแผ่นคลัตช์หมดนะครับก็ทำให้มันไม่เกาะได้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็สปริงพวกสปริงกดคลัตช์อะไรต่างๆนะครับมันล้านะครับในช่วงนี้พวกนี้จะเป็นเกี่ยวกับชุดคลัตช์ทั้งนั้นเลยนะครับการสตาร์ทเท้าแล้วไม่เกาะนะครับก็ให้เรารื้อชุดคลัตช์มาดูนะครับประมาณนี้
ค่ะ ข้อ8นะคะ คาบูน้ำมันท่วมบ่อยค่ะ
น้ำมันท่วมบ่อยนะครับก็เข็มลูกลอยไม่ดีนะครับหรือไม่ก็ลูกลอยค้างถังสกปรก สิ่งสกปรกต่างๆเข้ามาในคาบูนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ทางที่ดีก็ล้างคาบูก่อนถ้าไม่หายนะครับเปลี่ยนคาบูลูกใหม่เลยเพราะคาบูรถรุ่นนี้นะครับจะเป็นคาบูมาจากจีนนะฮะ พอมันมาจากจีนปุ๊บก็มาตรฐานมันไม่ดีนะครับมาตรฐานมันไม่ดีแล้วก็
อืม
มันก็ทำให้รั่วบ่อยได้นะครับทางที่ดีก็ผมเคยสอนไปแล้วนะครับวิธีการเปลี่ยนก๊อกแบบสูญญากาศนะครับตัวนี้มันจะ ดูดน้ำมันเฉพาะเวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับน้ำมันมันจะออกมาตอนเฉพาะเราสตาร์ทเครื่องน้ำมันมันเลยไม่ค่อยท่วมนะครับถ้าเป็นก๊อกน้ำมันปกติเนี่ยเราเปิดขึ้นตลอดอย่างเงี้ยน้ำมันมันก็ไหลลงตลอดนะครับพอไหลลงตลอดปุ๊บ คาบูเราก็เอาไม่อยู่นะครับเจ๊งท่วมโอเคครับ
ข้อ9นะคะ ปัญหาล้อหลังส่ายค่ะ
ล้อหลังส่ายนะครับปัญหานี้ก็จะเกิดขึ้นบ่อยนะครับโดยเฉพาะไอตัวริวก้า นะครับริวก้าจะเจอบ่อยกว่าสตาเลียนนะครับอันดับแรกเลยนะครับไปดูเลยที่
อืม
arm นะครับ
บูท
บางที ตรง arm มันจะมีแกนขัน arm นะครับติดกับโครงรถ ตัวนี้บางทีน็อตมันคลายนะครับเราขันเข้าไปให้แน่นนะครับมันก็จะหายละแล้วก็ดูพวกบูชนะครับบางทีบูชมันเสื่อมนะครับ <laughs> บูชมันเสื่อมนะครับพอดีเด็กแว้นเยอะนะครับแถวนี้ขาแรงเยอะโอเคบูชหลังมันเสื่อมมันสึกนะครับมันขาดนะครับมันก็ทำให้ arm มันโยกนะครับพอ arm มันโยกปุ๊บมันก็ล้อหลังส่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับลูกปืนล้อหลังนะครับลูกปืนล้อหลังแตกหรือว่าเบ้าพวกลูกปืนนะครับมันสึกลูกปืนดิ้นได้ประมาณนี้นะครับเราไปเช็คดูเกี่ยวกับพวกลูกปืนหรือพวกบูชล้อพวกบูช arm นะครับประมาณนี้
ค่ะ ข้อ10นะคะ ปัญหาเกี่ยวกับไดสตาร์ทไม่มีแรงอะค่ะ
ไดสตาร์ทไม่มีแรงนะครับ ปัญหานี้ก็ มันครอบจักรวาลนะครับคืออันดับแรกนะครับ ตัวไดสตาร์ทของรถตัวนี้มันมาจากจีนนะครับอะไหล่มันจะไม่ค่อยทนทุ่นมันจะไม่ทนนะครับ บางทีเราอาจจะคิดว่าถ่านไดมันหมดแต่จริงๆถ่านไดมันใช้ได้แต่ทุ่นตัวทุ่นมันนะครับมันสึกหรอมันไม่มีแรงหมุนนะครับ ก็ ถ้า ลองเปลี่ยนแบตดูก่อนเช็คแบตดูก่อนอันดับแรกถ้าแบตไม่อ่อนปุ๊บกดสตาร์ทไปแล้วมันหมุนช้าอัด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 มันไม่ยอมติดนะครับแล้วก็
อัดอัดอัด
ถอดมาดูด่าน ถอดมาดูถ่านถอดมาดูถ่านไม่มีถอดมาดูถ่านไดนะครับถ้าถ่านไดเรายังมี เหลืออยู่ก็แสดงว่าทุ่นเราเนี่ยมันกลับบ้านเก่ามันลาโลกไปแล้วนะครับอีกนิดเดียวมันก็จะ มองเท่งแล้วนะครับแล้วก็ <laughs> ซื้อไดลูกใหม่มาเปลี่ยนได้เลยนะครับไอ้ไม่ต้องไปประหยัดมันครับไอ้เรื่องไดเดยอะไรเนี่ยมันซ่อมไม่ได้นะครับมันซ่อมยาก ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวกอริลล่าปัญหาหลักๆนะครับที่ผมพูดไปก็จะมีประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ครับเพื่อนๆที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับมีปัญหาพวกนี้ก็ลองดูที่ผมพูดไปก็น่าจะไม่มีอะไรผิดเพี้ยนไปจากนี้นะครับ โอเคครับคลิปนี้โอมมินิไบค์นะครับ ก็รวมกันไว้แค่นี้นะครับ 10 วิธีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆอีกนะครับผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับติดตามหน่อยนะครับเพราะบางทีผมทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนี่ยเราก็อยากจะแบ่งปันประสบการณ์ความรู้ของเราที่เราผมก็ไม่ได้ว่าผมเก่งนะครับแต่ว่าไอ้เจ้าตัว Gorilla เนี่ยผมขายมาปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ 6ปีที่5ปีที่6 ประมาณนี้
ห้า ประมาณที่ห้า
มันผ่านมือผมมาประมาณ ถ้า
หลายคันอ่ะ
พูดจริงๆก็เกือบพันคันนะครับที่ผมทำขายมาเนาะ แล้วมันปัญหาแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันก็จากประสบการณ์นะครับผมก็ไม่ใช่เป็นช่างมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ <laughs> ผมก็เพิ่งมาทำรถเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะครับตัวนี้มันอยู่ที่เราอยากเรียนรู้ศึกษามันนะครับยิ่งเราใช้รถรุ่นนี้ด้วยมันมีปัญหาบ่อยนะครับเราก็ต้องศึกษาไว้นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ